สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายให้ดูเตาจรวดสองในหนึ่ง ตัวนี้เป็น ตัวนี้ เป็นถังน้ำยาแอร์ เป็นตัวแรก ที่อยู่ข้างนอก ข้างในก็ไม่มีอะไร มีอะไรมีแต่โกโจโว มีรูออกมาตรงนี้ รูลมรูลม ในพัดลมก็จะเข้าตรงนี้ พัดเข้าไป ตัวที่สองก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือ ตัวที่สอง ตัวที่สองก็จะมีหยอดน้ำมันตรงนี้ น้ำมันเครื่องเก่า เลยมีพัดลมพัดเข้าตรงนี้ เพื่อที่จะพาน้ำมันเข้าไปพร้อมลมทำให้ ทำให้แรง อันนี้เป็นรังผึ้งนะ แต่ว่ามันร้อนแรงเลยทะลุไป แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ ยังไม่ได้ซ่อมใหม่ วันนี้ก็จะเผา เราก็มาเข้ามาข้างใน อ่าประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ ส่วนข้างในนี้ก็เอาฟืนใส่ เอาฟืนใส่มาถึงประมาณนี้ ประมาณครึ่งหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็ใส่ถ่าน หลังจากนั้นก็ใส่ใส่อันนี้ลงไป ใส่ตัวที่สองลงไป แล้วก็ใส่ถ่าน นี่ครับ ใส่ฟืนเข้าไปประมาณนี้ ประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่ตัว ตัวที่สอง มันก็มีประมาณนี้แหละ ก็คือเหล็กกล่อง ที่จริงถ้าเป็น วงกลมก็จะดี อันนี้มันมีเหล็กกล่องก็เลยเหล็กกล่องมาเชื่อม แล้วก็มาเจาะรู แล้วก็ทำรูน้ำมันเข้ามา ก็มาใส่ข้างใน ต่อไปก็เอาถ่านใส่เข้าไป นี่นะครับ ใส่ถ่าน ใส่ถ่านและเศษถ่านนั่นแหละ ลงไป แล้วก็นำมาไว้ที่ ฐานตูดถัง สองร้อย ลิตร ที่เราจะเผาถ่าน ต่อไปก็นำอุปกรณ์พวกน้ำมันพวกพัดลมอะไรมาใส่ก็เริ่มจุดได้เลย ถ้า มัน ถ่านมันลดลงก็เติมถ่านเข้าไปเรื่อยๆ เติมถ่านเติมฟืน เติมถ่านเติมฟืนผสมกันเข้าไป จนมันคายแก๊สนั่นแหละ แต่ก็ มันจะคายเร็ว เพราะว่าตัวนี้มันให้ความร้อนสูง มีแค่นี้แหละ สวัสดีครับ